สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพามากินข้าวนะ ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวด้วยกัน นี่วันนี้ขี่ไปซื้อหมูปิ้ง คือหมูปิ้งไม่เหมือนกันนะ เพราะว่ามีสองร้าน แล้วก็นี่กะเพราหมูตุ๋น บะหมี่ อันนี้คือบะหมี่ต้มยำทุกคนมันน่ากินมาก ฉันว่าเราลองหมูปิ้งก่อนไหม ดูมันมีน้ำจิ้มด้วย อันนี้คือราดมาแล้วนะ อือหือ เห็นปะ โอ้เรากินนิดเดียวก่อนเนาะ อร่อย อร่อย บุ๊บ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  เข้ากันได้ดีมาก น่ากินปะ อืม แวว เอาใหม่ อืม กินกับไข่อร่อยมาก
ไข่อร่อยมากจริง ไข่เป็ด
อร่อยอ่ะ เขาเรียกว่า
ไฟเบอร์
อืม อืม อร่อย